สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะคะวันนี้โค้ชจะพาทุกคนทานไอโฟกัสค่ะที่ราคาไอโฟกัสนะคะช่วยบำรุงสายตาค่ะโค้ชน้ำมนต์ค่ะสายตาสั่นพี่น้องค่ะสายตาสั่นแล้วก็แนมย้ำโค้ชนั่งรถนะเนาะโค้ชนั่งรถตอนกลางคืนค่ะโค้ชมองเห็นแสงไฟนะพี่น้องแสงไฟน้ำถนนนะพี่น้องค่ะสีแบบที่เห็นเป็นแสงอะถนนสีมองไม่เห็นเลยค่ะแต่พอโค้ชทานไอโฟกัสทุกวันค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะโค้ชแบบว่าเริ่มเริ่มมองเห็นถนนแล้วเริ่มถนนเริ่มเป็นถนนแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับนะคะ <laughs> สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่เป็นไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะหรือว่าคนที่ใช้สายตาในการจ้องคอมพิวเตอร์จ้องโทรศัพท์มือถือค่ะเด็กน้อยค่ะตั้งแต่อายุตั้งแต่สี่ขวบขึ้นไปนะคะทานได้นะคะ ตัวนี้ค่ะรสชาตินะคะ เรารสรสชาติจะเหมือนซูกัสนะคะคือลูกอมซูกัสนะพี่น้องคะอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆค่ะโค้ชค่ะบางครั้งที่คือยามโค้ชจะพกติดตัวไว้ค่ะเวลาที่โค้ชนั่งรถนะคะโค้ชจะทานไอโฟกัสค่ะ ซอยเรื่องกันง่วงได้พร้อมได้พี่น้องเพราะว่ามันมีรสชาติอมเปรี้ยวนิดค่ะเดี๋ยวโค้ชทานให้ดูเราสามารถตัดซองแล้วทานแบบนี้นะ โค้ชแต่ว่าส่วนตัวโค้ชค่ะชอบทานขอช้อนหน่อยค่ะชอบทานแบบนี้ค่ะโค้ชชอบเอาใส่น้ำ <laughs> ชอบเอาใส่น้ำค่ะแล้วก็ทานแบบนี้มากกว่า สำหรับใครนะคะที่ชอบทานแบบฉีกถุงแล้วก็กินเลยได้เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นโค้ชจะทำบนแบบว่าคือพกไปเวลาไปธุระอะไรเงี้ยโค้ชจะทำแบบนั้นค่ะแต่ถ้าอยู่บ้านโค้ชจะชอบชงใส่ใส่น้ำเปล่าค่ะเพราะว่าโค้ชเป็นคนแบบว่ามักมักดื่มน้ำจังซี่นะพี่น้องมักกินน้ำแบบน้ำผลไม้มักกินน้ำส้มอย่างสินะก็เลยชอบทานแบบนี้มากกว่าค่ะทานได้หลายวิธีนะคะที่ราคาและก็เหมือนเดิมค่ะที่ราคาวันนี้เราจะทานสิ่งดีๆเพื่อบำรุงสายตาบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพของเรานะคะถ้าคุณเลือก TSW ค่ะนอกจากคุณได้ทานอาหารดีๆนอกจากคุณได้ทานผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะคุณยังได้ร่วมแคมเปญกับเราค่ะ แคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาค่ะวันนี้โค้ชน้ำมนต์ขออนุญาตดื่มน้ำไอโฟกัสก่อนนะคะ เปรี้ยวสดชื่น ฝากไว้ด้วยนะคะไอโฟกัสค่ะช่วยให้ตาเราสู้แสงค่ะช่วยให้ตาเราแข็งแรงค่ะและค่ะเนื้อเยื่อในตาเราแข็งแรงขึ้นภาพที่เรามองเป็นเบลอๆค่ะมันจะชัดเจนมากขึ้นค่ะลองไปทานกันนะบ๊ายบาย